พิชิตชัยมงคล นะ นายกของพวกกูเลือกไปจะผิดจะถูกมึงเสือกอะไรกูถามหน่อย <laughs> นะ มึงเสือกอะไรครับ นะ แล้วมึงเสือกมึงยุ่งอะไรครับที่มึงจะต้องมาป่วนมาขับไล่นะ เห็นยังครับ โอ้โหรวมพลครับท่านผู้ชม รวมพลทั้งแผ่นดินครับรวมพล นะครับนะทั้งแผ่นดินครับ ได้หมื่นกว่าครับท่านผู้ชม <laughs> โอ้ครับรวมพลังแผ่นดินได้หมื่นกว่า หมื่นกว่าคนครับท่านผู้ชมดูสิครับ นะรวมพลังเลยนะน่ะรวมพลัง แผ่นดิน นะครับแผ่นดินของพวกมึงก็แค่นั้นไง แต่รวมพลังแผ่นดินพวกกูได้เท่าไหร่ครับ นะจาก70 ล้านพวกกูนะครับในสภาเนี่ยมันเท่าไหร่มึงบอก นะครับนะมึงฟังกูมึงจะได้รู้ไอ้ควาย นะพวกชาติ ชั่วครับ <laughs> พวกมึงรวมพลังทั้งแผ่นดินได้หมื่นกว่าครับ ขนาด AI ช่วยแล้วนะครับนะยังได้ขนาดนั้นนะครับ นะ มีคนร่วมม็อบนะครับ นะหมื่นกว่าครับ นะหมื่นกว่า นะครับ ท่านผู้ชม นั่นคือรวมพลังทั้งแผ่นดินนะ พี่น้องงงไหมได้แค่นั้นครับ มึงยังจะมายกระดับนะครับไอ้นะครับพิชิตไอ้ควาย นะมึงไปยกระดับประเทศอื่นครับมึงจะมายกระดับประเทศนี้ครับ นะมึงเป็นใครมาจากไหนครับ นะพ่อแม่มึงไม่สั่งสอนแน่นอนครับไอ้ชาติหมาตัวนี้ครับ ถ้าพ่อแม่มึงสั่งสอนมึงไม่กล้าออกมา action ขนาดนี้ครับ นะโอ้มึงจะให้นายกอุ๊งอิ๊งฟังมึงครับ <laughs> พวกกูจาก70 ล้านนะครับในสภาเนี่ยเกือบ40 ล้านเสียงครับ ในสส500 คนอ้าวเอาสิครับ นะถ้าคิดแบบคนกินข้าวนะครับแต่ถ้าคิดแบบอื่นผมไม่รู้นะ แต่ผมเชื่ออย่างนั้นครับ เห็นหรือยังครับมันรวมได้แค่หมื่นกว่าครับโอ้โหครับจะมาล้มครับ นะมึงนี่พวกมึงง่ายเหลือเกินนะ คิดง่ายเหลือเกินครับคิดจะเอาอย่างเดียวครับ ไม่ได้คิดคนอื่นเขาคิดอย่างไรครับ นะเขาคิดยังไง นี่แหละครับหัวข้อวันนี้ครับก็ขึ้นมาด้วยว่าถูกหลอกครับ คนแก่พวกนั้นถูกหลอกครับ นะถูกหลอกมาไล่นายกครับ นายกนะครับมาหลายนายเนี่ยหลายนายกนะครับ นะ มันหลายนายก ที่เขาจะมาไล่ไม่ใช่มาไล่นายกอุ๊งอิ๊งนะครับ ที่ถูกหลอกมาเนี่ยไม่ใช่นะครับ แล้วไม่ใช่นายกประเทศเราด้วยครับ นะ <laughs> ประเทศไหนพี่น้องก็รู้นะครับนะ ให้มาไล่นายกครับ แต่ไม่ใช่นายกประเทศไทยครับ ประเทศไหนพี่น้องตามเองครับนะผมจะให้ปริศนาไว้ นะมาไล่นายกหลอกครับหลอกคนแก่ น่าสงสารครับไม่รู้เรื่องครับ นะเพราะว่า ดูแต่ละครครับ <laughs> ตาก็ดูมวยครับดูแต่มวย ช่องหลายหลายสีครับดูมวยดูละครครับ คนรุ่นนั้นดูละครครับ นะถ้าเป็นสมัยก่อนก็คณะเกศทิพย์ครับ <laughs> บ้านทรายทองครับ นะคนพวกนี้ นะครับน่าสงสารนะครับถูกครอบงำนะครับนะโดยสื่อสารมวลชนสมัยก่อนครับ นะจะมีรายการอะไรล่ะครับ นะ ละคร ไผ่สีทองนะครับนะคณะเกศทิพย์ นะเห็นหรือยังครับ ช่วงนี้ก็ละครครับ นะละคร แล้วก็พ่อ นะครับคุณตาก็ดูมวยครับต้องจะดูมวยครับนะ <laughs> นะ หลานลูกหลานก็ดูอะไรครับเล่นเกมครับ บ้านนั้นทั้งบ้านครับถ้ามีโทรศัพท์เข้าไปดูครับโอนหน่อย ตา <laughs> เนี่ยนะครับหลานตาเนี่ยครับ นะ โดน แก๊งนะครับนะเรียกค่าไถ่นะครับ นะเรียกค่าไถ่ให้ตายายไปไถ่หลานนะครับ นะ เห็นหรือยังครับ นะมาไถ่หลาน ทั้งที่หลานอยู่ที่บ้านก็ไม่รู้นะครับเพราะว่าจ้องดูแต่มวยครับต้องดูแต่ละคร <laughs> นี่ครับ พวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์เขาหลอกแบบนี้ครับสื่อ นะครับโจรออนไลน์เขาจะอย่างนี้ครับท่านผู้ชมนะ นี่ครับ ตามาไถ่หลานด่วนมาไถ่หลานนี่มันจะฆ่าหลานแล้วนี่นะ มีเท่าไหร่โอนให้เขาหมดเลยนะครับ นะ ว่าคนพวกนี้ไม่มีภูมิคุ้มกันนะครับถูกหลอกง่ายครับ ก็เหมือนหลอกไปนะครับคนที่ไปไม่ นะครับเขาไปไล่นายกประเทศอื่นครับนะไปไล่รัฐบาลประเทศอื่น ไม่ใช่ไล่อุ๊งอิ๊งครับ นะเพราะว่าอุ๊งอิ๊งนี่นะครับทำงาน นะครับเพราะว่าอย่าลืมนะครับนายกอุ๊งอิ๊งนี่ครับพ่อเขาสร้างตำนานครับ นะเขาสร้างตำนาน30 บาทรักษาทุกโรคครับ คนไทยบางกลุ่มนี่สำนึกนะครับบุญคุณของ นะครับพันตำรวจโทดร.ทักษิณครับเขาสำนึกบุญคุณไง ผมเปรียบเทียบให้เห็นเลยครับคนในนายกในประเทศ31คนที่ผ่านมาครับ นะมาจากไหนก็แล้วแต่ละครับ นะไม่มีนายกคนไหนนะครับ ที่มาให้ประชาชนได้มากขนาดนั้น เอาครับมาเถียงกับผมครับ นะมาเถียง ไม่มีนายกคนไหนครับ ที่เขา นะครับ ให้ประชาชนเข้าถึงโอกาส ในการรักษาพยาบาลครับ นะโดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายนะมีไหม เมื่อก่อนก็นะครับ นาหมดครับ บ้านหมดรถหมด เป็นหนี้เป็นสินตายอีก ตายยังไม่พอนะครับ ต้องมา <laughs> ทำงานศพอีก ไม่เหลือครับ นะนี่แหละครับ นโยบาย สัมผัสได้จับต้องได้ครับ ไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะครับ สิ่งที่ผมพูดเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ทำให้นะครับ นะ FC หรือว่าพี่น้องเอาไปหักล้างได้ ไปเถียงกับใครก็ได้ ว่าพันตำรวจโทดร.ทักษิณนี่ เป็นนายกที่ นะครับ ให้ประชาชน นะครับ นายกคนอื่นก็มีครับ แต่เคยให้ไหมแหละครับ มีปัญญาให้ประชาชนไหมทำให้ประชาชน นะโดยเฉพาะไม่ต้องขายบ้านขายรถขาย นะครับนะขายไร่ขายนา <laughs> ไม่ได้ว่าจะโหนดไปจำนองจำธนาคารนะครับ ให้ธนาคารโขกสับนะครับนะ เห็นหรือยัง นี่คือครับสิ่งที่คนไทยจะต้องชื่นชมจะต้อง รักษาความดีนะครับ ตรงนี้ไว้ครับ อย่าเนรคุณครับ อย่าเนรคุณกับคนที่มีบุญคุณครับ นะผมก็เชื่อนะครับ คนแก่ที่มานี่โดนหลอกครับ ยายไปเที่ยว <laughs> ไปเที่ยวตายายนะครับรถฟรี นะครับนะแถมมีตังค์ให้อีก นะครับ ใครเขายังไม่อยากจะมาครับ อย่างที่ผมบอกข่าวสารแกไม่ถึงไง นะครับ ข่าวสารไม่ถึงครับ นะดูมวย ดูละครครับ <laughs> ชีวิตทั้งชีวิต รีโมทที่กดปั๊บเลยครับ ข่าวมากดนี้เลย ไม่สน นะครับนะดูแต่กีฬาดูแต่มวย นะครับนะนี่คือ สิ่งที่คนไทยครับ ต้องเข้าใจนะครับว่าสัมผัสได้กินได้จับต้องได้ครับ ลดรายจ่ายสร้างรายได้ขยายโอกาส พวกนะครับนะพวกที่มันออกมาเนี่ยครับ นะพวกนี้แพ้เลือกตั้งซ้ำซากนะครับ นะแพ้เลือกตั้งซ้ำซาก แล้วมันจะทำยังไงล่ะมันจะเข้าอำนาจได้ครับเข้าถึงอำนาจได้เหมือน10 ปีที่แล้วครับ มันต้องมาปล้นครับ นะ มันต้องมาฉีกรัฐธรรมนูญมันต้องปล้นนะครับ เข้ามาเหมือนกับปล้นนายกยิ่งลักษณ์ครับ แต่มันต้องเข้ามาแบบนั้นนะเข้ามาแบบหมาครับ แบบชาติหมาอย่างนั้นมันถึงจะเข้ามาได้ มันมีอำนาจได้ครับ ถ้ามันไปลงเลือกตั้งเหมือนกับอุ๊งอิ๊งเหมือนกับ ทักษิณครับ ไม่มีทางได้เกิดครับ นะเห็นหรือยังครับ มันต้องใช้วิชามารไงครับ แต่วิชามารบนโลกเสรีสมัยใหม่มันยากครับ นะมันยากเพราะว่านะครับโทรศัพท์มือถือเป็นเครื่องมือวิเศษครับ วิเศษนะครับรู้เข้าถึงข้อมูลนะครับ นะ มันเข้าถึงข้อมูล ข่าวสาร ที่เราจะต้องประกอบการตัดสินใจครับ นะครับ พุทธคุณนะครับและความบันเทิงขอบคุณนะครับนะ เห็นหรือยังครับ อุ๊งอิ๊งครับ นะจะผิดจะถูกมันไม่ใช่ปัญหา <laughs> นะ ไอ้นะครับ ไอ้ ม็อบขี้หมาครับ พิชิตชัยมงคล นะ นายกของพวกกูเลือกไปจะผิดจะถูกมึงเสือกอะไรกูถามหน่อย <laughs> นะ มึงเสือกอะไรครับ นะ แล้วมึงเสือกมึงยุ่งอะไรครับที่มึงจะต้องมาป่วนมาขับไล่นะ เห็นยังครับ โอ้โหรวมพลครับท่านผู้ชม รวมพลทั้งแผ่นดินครับรวมคน นะครับนะทั้งแผ่นดินครับ ได้หมื่นกว่าครับท่านผู้ชม <laughs> โอ้ครับรวมพลังแผ่นดินได้หมื่นกว่า หมื่นกว่าคนครับท่านผู้ชมดูสิครับ นะรวมพลังเลยนะน่ะรวมพลัง แผ่นดิน นะครับแผ่นดินของพวกมึงก็แค่นั้นไง แต่รวมพลังแผ่นดินพวกกูได้เท่าไหร่ครับ นะจาก70 ล้านพวกกูนะครับในสภาเนี่ยมันเท่าไหร่มึงบอก นะครับนะมึงฟังกูมึงจะได้รู้ไอ้ควาย นะพวกชาติ ชั่วครับ <laughs> พวกมึงรวมพลังทั้งแผ่นดินได้หมื่นกว่าครับ ขนาด AI ช่วยแล้วนะครับนะยังได้ขนาดนั้นนะครับ นะ มีคนร่วมม็อบนะครับ นะหมื่นกว่าครับ นะหมื่นกว่า นะครับ ท่านผู้ชม นั่นคือรวมพลังทั้งแผ่นดินนะ พี่น้องงงไหมได้แค่นั้นครับ มึงยังจะมายกระดับนะครับไอ้นะครับพิชิตไอ้ควาย นะมึงไปยกระดับประเทศอื่นครับมึงจะมายกระดับประเทศนี้ครับ นะมึงเป็นใครมาจากไหนครับ นะพ่อแม่มึงไม่สั่งสอนแน่นอนครับไอ้ชาติหมาตัวนี้ครับ ถ้าพ่อแม่มึงสั่งสอนมึงไม่กล้าออกมา action ขนาดนี้ครับ นะโอ้มึงจะให้นายกอุ๊งอิ๊งฟังมึงครับ <laughs> พวกกูจาก70 ล้านนะครับ ในสภาเนี่ยเกือบ40 ล้านเสียงครับ ในสส500 คนอ้าวเอาสิครับ นะถ้าคิดแบบคนกินข้าวนะครับ แต่ถ้าคิดแบบอื่นผมไม่รู้นะ แต่ผมเชื่ออย่างนั้นครับ เห็นหรือยังครับมันรวมได้แค่หมื่นกว่าครับโอ้โหครับจะมาล้มครับ นะมึงเนี่ยพวกมึงง่ายเหลือเกินนะ คิดง่ายเหลือเกินครับคิดจะเอาอย่างเดียวครับ ไม่ได้คิดคนอื่นเขาคิดอย่างไรครับ นะเขาคิดยังไง